นี่ขออนุญาตรีวิวคุณลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ เพื่อให้นิดดูแลติดตามกันมาหลายปีค่ะ เพิ่งมีโอกาสได้ดูแลกัน ไปดูเทคนิคการทำงานเลยค่ะ
นี่ขออนุญาตรีวิวการทำงานของนี้โดยย่อนะคะ การยกโกยหรือปรับสภาพของใบหน้าให้เข้ารูปก่อนที่จะอบค่ะนะคะ อบสมุนไพรในศีรษะฝ่าเท้าอบข้อหม้อคือรักษาภายในให้คุณจ้ะแล้วก็อบทั้งตัว เพื่อเลือดลมเดินสะดวกเพื่อให้ไขมันอ่อนตัว
ชอบอะ เวลา
พร้อมที่จะให้เราสครับ ผง สมุนไพรเพื่อให้ ผลัดเซลล์ผิวเพื่อให้ผิวละมุนอ่อนเยาว์และอ่อนโยนลงค่ะนะคะขมิ้นดินสอพองนะคะ จะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ มีชีวิตชีวาเราจะลงกาแฟกันทั้งล่างค่ะนะคะ เพื่อให้ผิวดูดีออร่าตึงๆมีน้ำมีนวลจะเน้นที่สุดก็คือที่พุงแล้วก็ต้นขาต้นแขนค่ะ เพื่อให้ firm เพื่อให้กระชับเพื่อให้ได้รูป แล้วก็มาจัดแต่งไขมันบนใบหน้าให้เข้ารูปค่ะนะคะ จะโกยความคอย่นเหนียงยาน แก้มห้อยจุดไหนที่เป็นปัญหาที่จะโฟกัสงานก่อน ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เพราะว่า เวลาเราอบสมุนไพรแล้ว การมองจะมองยากค่ะนะคะว่าปัญหามันเกิดจากอะไร นี่จะต้องโฟกัสแล้วก็แก้ไขปัญหาก่อนก่อนที่จะลงมือทำงานทุกครั้งและทุกเคสค่ะนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดเพื่อ ปรับสภาพใบหน้าให้เข้ารูปสวยงามตามที่เราต้องการ แล้วก็ใช้กัวซาแช่น้ำอุ่นค่ะ เพื่อเกลี่ยเกลี่ยผิวหนังที่เป็นเป็นริ้วรอยค่ะนะคะ จัดกรอบหน้าหรือว่า ปัญหารอบดวงตาค่ะ จะต้องใช้กัวซาอุ่น แล้วก็มาสครับผิวด้วยสมุนไพรค่ะ ลงกาแฟเพื่อลดฝ้าลดกระใบหน้าหมองคล้ำกาแฟตัวนี้คือเราจะทาทั้งตัวนะคะ ก่อนที่จะล็อกทุกครั้งนะคะ นี้จะต้องปรับไขมันปรับ
อ่านต่างๆตรงไหนไม่
กล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนัง
ไม่ความ
จุดไหนที่ยังไม่กระชับ
ความยาก
จุดไหนที่ยังไม่ firm นี่ก็พยายามจะ ตบกระชับปรับสมดุลให้มัน firm คือไขมันกับกล้ามเนื้อหรือผิวหนังเนี่ยค่ะ มันต้อง balance กันอ่าอันนี้คุณคงเข้าใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไขมันอยู่ส่วนหนึ่งกล้ามเนื้อยังย้อยหรือว่าผิวหนังยังไม่ balance กันอย่างเงี้ย เราจะดูอายุเยอะแล้วก็จะดูอ่าไม่เป็นธรรมชาติค่ะเพราะฉะนั้นนี่ต้องปรับก่อน ก่อนล็อกค่ะนะคะ ล็อกทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีล็อกเพื่อให้ไขมันกล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนังที่เรานวดได้ให้มันอยู่ที่ค่ะ ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือล็อกออกมาแล้วก็มันจะมีผิวเสี้ยนแล้วก็ขนอ่อนๆหลุดร่อนค่ะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดน้ำมะเขือเทศมาร์คทับด้วยแตงกวาแช่เย็นเติมเต็มวิตามินให้กับผิวอีกชั้นหนึ่งค่ะ ด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ส่วนมากนี่จะใช้ เป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เคมีจะน้อยค่ะ ปั่นความเย็นเพื่อเก็บรายละเอียดของไขมัน ขั้นตอนการลงมาร์คทองคำด้วยกัวซาเย็นการเติมเต็มวิตามินให้กับผิว เนื้อมาร์กจะเข้าแนบชิดผิวได้มากที่สุดค่ะนะคะ แล้วก็ปั่นความเย็นเพื่อปิดรูขุมขนเพื่อให้ไขมันกระชับ ปรับสภาพของไขมันให้มันเข้าเข้ารูปค่ะนะคะ การตบวิตามินผิวใสหน้าสวยนะคะ มันต้องทำทุกครั้งหลังจากการทำงานเราจะเติมเต็มวิตามินให้กับผิวทั้งล่างเลยนะคะ เน้นที่สุดก็คือความไม่ firm นะคะ ความไม่กระชับของต้นขาต้นแขนลำตัวพุงส่วนไหนที่ไม่ firm ส่วนไหนที่ไม่กระชับนี่ก็จะต้องตบ เพื่อเติมเต็มวิตามินค่ะนะคะ เน้น
เนี่ยช่างทำใจนะคะจะได้กรอบหน้าอย่างเงี้ย
เน้นที่สุดเลยก็คือแก้มห้อยเหลียงย่าน
นะคุณครั้งแรกคุณเห็นแล้วว่ากล้ามเนื้อมันอยู่นี้เนี่ยกรอบหน้าอยู่เนี่ย
ความร่องแก้มความ ใบหน้าที่ไม่อิ่มฟูค่ะนะคะ วิตามินจะเข้าไปเติมเต็มอย่างล้ำลึกค่ะ
ถ้ากรอบหน้าเราชัดนะเราก็รู้ที่แก่ไง
คุณลูกค้าอบสมุนไพรรูขุมขนเปิดทั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้น
ก็ไปฉีดฉีดกรอบหน้าให้หน้าเขายังไม่ได้ตรงนี้เลยค่ะ
การเติมเต็มวิตามิน จึงเป็นสิ่ง สำคัญที่สุดกับการทำงานของนิดทุกครั้งทุกเคส
ถ้าบอกใครบอกมาหาเยนี่แล้วแพงนะไม่ต้องมาหรอก
นิดดีใจนะคะที่คุณน้องติดตามนิดมานานแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ดูแลกันอพองานเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องดูดีขึ้นมากขอบคุณน้องที่ไว้วางใจให้พี่นิดดูแล
เพราะเยนี่ก็ไม่ง้อมา
ขอบคุณที่มาเป็นลูกค้าและเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักจ้า